ในเหตุการณ์ที่พระเยซูเรียกพวกสาวกชุดแรกนั้น เราได้เรียนอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ ผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLeeกำลังรับใช้แคมปัสมิชชั่นที่กรุงเทพอยู่ และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐอาทิตย์ละครั้งตั้งแต่เมทธิวถึงยอห์น เพื่อ พวกปัญญาชนไทย ให้ เปิดตาใจและกลับใจเสียใหม่เชื่อพระเยซูได้รับความรอดและเติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูด้วยนะครับหัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือ ผู้หาคนเหมือนหาปลา ข้อจดจำนั้นมาระโกบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดพระเยซูตรัสกับ พวกเขาว่าจงตามเรามา เราจะตั้งพวกท่านให้เป็นผู้หาคนเหมือนหาปลาพระวจนะของวันนี้นั้นคือเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูเรียกสาวกของพระองค์ชุดแรกคือทางสี่คนใช่ไหมครับพระเยซูทรงเรียกพวกเขา ที่กำลังจับปลาอยู่ ที่ทะเลกาลิลี ใน เหตุการณ์ที่พระเยซูเรียกพวกสาวกชุดแรกนั้น เราได้เรียนอะไรบ้างนะครับประการแรกพระเยซูทรงเรียกผู้ที่กำลังทำงานอย่างกระตือรือร้นอยู่เมื่อผมกับอาจารย์เดโบรา ช่วงเช้าก็เดินเล่นนะครับ ออกกำลังกายอยู่ ก็เห็น ผู้ที่ทำความสะอาดนะครับ แต่ ไม่ค่อยเห็น เขาทำงานอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่นั้นคือเขานั่งแล้วก็ถู มือถือเท่านั้นเองนะไม่ได้ทำงานคือถูแต่ hand handphone คือมือถืออย่างเดียวก็อ๋ออยู่ได้ยังไง ก็ชีวิตของเขาอนาคตข้างหน้าเป็นยังไงบ้างครับก็ไม่มีอนาคต ถ้าหากพระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้และเรียกสาวกของพระองค์พระเยซูจะเรียก คนใดบ้างนะครับ ก็แน่นอนผู้ที่ อ่านหนังสือ อย่างกระตือรือร้นที่หอสมุด หรือทำงานที่บริษัท และทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวอย่างสัตย์ซื่อ ไม่ใช่ ชอบแต่ไปเที่ยวแล้วก็ กินเหล้ากัน ไม่ใช่คนอย่างนั้นแน่นอนนะอย่างเช่นเมื่อพระเยซูเรียก สาวกคนหนึ่งชื่อ เลวีที่หลังก็เปลี่ยนเป็นแมทธิวนะครับ เขาก็ ทำงานที่ด่านภาษีอยู่ ตอนนั้นพระเยซูเรียกให้เขาติดตามพระเยซูไปนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูโดยพื้นฐานเป็นผู้ที่ทำงานหนักหรือขยันเป็นคนสัตย์ซื่อนั่นเองนะครับ ประการที่สองเอ่อเมื่อพระเยซูทรงเรียก ชาวประมงสี่คนนะครับตอนนั้นพระเยซู ตรัสเรื่องอะไรนะครับพระเยซูสัญญาว่าจะ พระเยซูตั้งพวกเขาให้เป็นคนใด คือพระเยซูจะตั้งให้พวกเขาเป็น ผู้หาคนเหมือนหาปลานะครับเราจะอ่าน ข้อจดจำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าจงตามเรามาเราจะตั้งพวกท่านให้เป็น ผู้หาคนเหมือนหาปลาจนป่านนี้ชาวประมงเหล่านี้ก็ดำรงชีวิตทำมากินอย่างเดียวนะครับชีวิตของพวกเขาก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับซึ่งชีวิตที่ ทำหากินอย่างนั้นคือห่างไกลกับเป้าหมายชีวิตหรือความหมายชีวิตนะครับแต่วันหนึ่งพระเยซูเรียกพวกเขาและ ให้พวกเขาเป็น ผู้หาคน ไม่ใช่ผู้หาปลานะครับถ้าอย่างนั้น ชีวิตแตกต่างกันยังไงนะครับระหว่างผู้หาคนกับผู้หาปลา เรื่องชีวิตที่ผู้หาปลานั้นเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าคือห่างไกลห่างเหินกับ เป้าหมายชีวิตและความหมายชีวิตนะครับเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์เราเพียงแต่ทำมากินนะครับดำรงชีวิตเพื่อพระสิริของพระเจ้า แล้วก็ทำ mission ที่พระเจ้าทรงให้กับมนุษย์ ทำให้มีคุณค่าชีวิตของมนุษย์แตกต่างกับ สัตว์ต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมนุษย์ไม่รู้ เป้าหมายชีวิตหรือความหมายชีวิต ก็ เราสามารถที่จะ พูดได้ว่าชีวิตของคนนั้นคือไม่ใช่เป็นชีวิตของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไร และความหมายชีวิตคืออะไร ให้ได้นะครับ อย่างที่บอกแล้วว่าชีวิตของสาวกพระเยซูนั้นก็มัน คุณภาพชีวิต เปรียบเทียบกับเพียงแต่ทำมากินก็ คนละระดับจริงๆนะครับเพราะว่า ชีวิตของสาวกของพระเยซูนั้นคือช่วยชีวิต นั่นเองนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็บางคนก็คิดว่าอันนี้เป็นชีวิตของคุณหมอไม่ใช่นะ แต่โอเคก็ ถูกต้องนะครับก็คุณหมอก็ช่วยชีวิตใช่ไหมครับแต่ทางด้านร่างกายนะครับ แต่สำหรับ สาวกของพระเยซูคือผู้หาคนนั้นคือช่วยอะไรนะครับใช่ ครับช่วยจิตวิญญาณของมนุษย์ ถ้าอย่างนั้นร่างกายกับจิตวิญญาณอันไหนมีคุณค่ามากกว่ากันจิตวิญญาณก็สำคัญกว่านะครับอย่างที่พระเยซูตรัสอย่างนั้นเพราะว่าร่างกายเรานั้นบำรุงรักษายังไงยังไงก็ต้องเสื่อมลงแล้วก็ตายอยู่ดีแต่สำหรับจิตวิญญาณของเรานั้นคือไม่ตายนะจิตวิญญาณนี้ก็ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคิดถึงมนุษย์ที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นคือมันคิดไม่ออกนะครับคือแสดงว่าไม่ใช่เป็นมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ที่ช่วยจิตวิญญาณ คือหน้าที่ของสาวกของพระเยซู คือผู้หาคนนั้นคือมีน้ำหนักหรือมี คุณค่าก็เปรียบเทียบกับ ชาวประมงเพื่อทำมากินอย่างเดียวนั้นคือแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเนื่องจากมนุษย์เรามีจิตวิญญาณก็เลยมีคุณค่า ไม่เหมือนกับสัตว์ต่างๆแต่เนื่องจากตกเป็นทาสของความบาป ก็เลยมนุษย์ก็ ช่วงนี้เป็นเหยื่อของมารซาตานหรือดำรงชีวิตเพียงแต่ทำมากินคือตกเป็นเนื้อหนังอย่างเดียว ไม่มี จิตวิญญาณคือจิตวิญญาณแล้วก็ถึงจะเราทำอะไรนะครับใช่ครับนมัสการพระเจ้าหรืออ่านพระคัมภีร์ และฟังพระวจนะของพระเจ้าแต่หาคนอย่างนี้ในโลกนี้ก็มันยากมากนะครับเพราะว่ามันล้วนแต่เป็น ทาสของความบาปนะครับเพราะฉะนั้นพระเยซูกำลังหาคน fishers of men นะครับเพื่อที่จะช่วยจิตวิญญาณของมนุษย์ เพราะฉะนั้น การเรียกของพระเยซูให้เราเป็น fishers of men ผู้หาคนนั้นคือเป็นพระพรยิ่งใหญ่นะครับไม่ใช่เป็นภาระใจนะครับ ถ้าอย่างนั้นเพื่อที่จะเป็นสาวกที่ดีเป็นผู้หาคนที่ดีก็เราจำเป็นต้องทำอะไรบ้างก็ยากลำบากหรือเปล่าแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าในพระสัญญาของพระเยซูก็มีอยู่แล้วคืออะไรนะครับผู้ที่ตั้งให้เราเป็น ผู้หาคน Fishers of Men นั้นคือไม่ใช่อยู่ที่ความกระตือรือร้นเราอยู่ที่พระเยซูพระเยซูสัญญาว่าจะ I will make you fishers of men ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพระเยซูจะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่เรานั้นคือ เมื่อพระเยซูเรียกเราเราเชื่อฟังติดตามพระเยซูก็พ้นแล้วนะครับพระเยซูจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย ประการที่สาม ปฏิกิริยาท่าทีของผู้ที่รับคำ เรียกของพระเยซูเป็นยังไงบ้างพวกเขาไม่รีรอไม่ลังเลใจก็ติดตามพระเยซูทันทีนะครับนี่เป็นท่าที ผู้ที่รับฟังคำเชิญของพระเยซูบางทีผมก็รู้สึกน่าเสียดายมากนั้นคือแม้กระทั่งผมก็เชิญใช่ไหมครับเชิญให้ นิสิตนักศึกษาหรือพวกปัญญาชนไทยให้เปิดตาใจและเรียนพระคัมภีร์หรือเข้าร่วมนมัสการอ่านพระคัมภีร์ก็ตาม ก็เหมือนผู้ที่ไม่มีหูนะครับฟังแล้วก็ ไม่ปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นก็ผมก็รู้สึก อ๋อทำไมเป็นอย่างนี้เออ เมื่อเชิญอย่างนั้นก็คิดว่าอ๋ออันนี้ดีไหมอ๋อแล้วก็ตั้งใจที่จะกระทำอย่างนั้น ก็ที่หลังก็ เกิดอะไรขึ้นนะครับใช่ครับก็เกิดผลแน่นอนนะครับตามคำสัญญาของพระเยซูเมื่อทั้งสี่คนนี้ที่ติดตามพระเยซูเกิดอะไรขึ้นนะครับชีวิตของพวกเขาล้มเหลวไปหรือเปล่า หาไม่ได้เลยนะพวกเขากลายเป็นผู้รับใช้ยิ่งใหญ่ ที่ชื่อเสียงมากเกิดผลมากมายนะครับอย่างเช่นคือเปโตรเราเรียกว่าปีเตอร์เขา เอ่อเมื่อเทศนาต่อหน้าลูกแกะทั้งหลายนะครับ แค่ครั้งเดียวก็กี่คนก็กลับใจใหม่เชื่อพระเยซูไหมครับ สามพัน คนนะครับหรือ ห้าพัน คนก็กลับใจเชื่อใหม่ทันที เป็นไปได้ยังไง ก็เนื่องจากพระเยซูก็ทำให้ เปโตรเป็นคนอย่างนั้นนะนอกจากนี้นะครับไม่ว่าจะแอนดรูน้องชายหรือโยน จานและเจมส์ยาโกโบยาโคบ ก็กลายเป็นผู้รับใช้ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับผมนั้นคือเป็นผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นสาวกของพระเยซูนะครับเพราะว่าเป็นคนโอเนแล้วก็ อาจจะขี้เกียจบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ผมเป็นไม่เหมาะสมเป็นสาวกของพระเยซู แต่พระเยซูก็ยังเรียกผมให้เป็นสาวกของพระเยซูให้เป็นผู้หาคนนะครับ โดยส่ง ผู้เรียนแก่สองคนเชิญให้เรียนพระคัมภีร์และเข้าร่วมนมัสการ ก็ตอนนั้นก็ผมอาจจะพลาดใจนิดหนึ่งแต่ว่าผมก็เชื่อฟังและติดตาม ก็เรียนแบบพระเยซูด้วย ก็เลยพระเยซูก็อวยพรชีวิตของผมจนป่านนี้นะครับแล้วก็ให้หาคนบ้างในประเทศไทยก็หาคนบ้างนะครับ หวังว่าผู้ที่ฟังรายการนี้ก็คิดดีๆนะครับว่าชีวิตปัจจุบันนี้ก็มีความหมายไหม เหมาะสมกับเป้าหมายที่พระเจ้าทรงสร้างเราไหม แล้วก็เมื่อผมเชิญให้ เข้าร่วมนมัสการหรือเรียนพระคัมภีร์ก็เปิดใจแล้วก็สมัครเมื่อไรได้นะครับแล้วก็เราก็ยินดีที่จะสอน พระคัมภีร์ให้ นะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ชีวิตของท่านทั้งหลายก็เกิดผลมาก โดย หาคน